เอาลองมึงครับผม โอ้ ไปแล้วครับไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ ทางโค้งสุดครับ
โอ้ยเป็นโคตรตกแล้วทั้งคุณอ่ะ
แล้วโค้งตกแล้ว
เพี่เพี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โห งานเข่าแล้ว โอ้ทางสุดครับ ออกไปได้ไหมเนี่ย โอ้ โอ้โห
ทางเลยครับ
ดีนะเห็นก่อน โอ้งานเขาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเต้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเต้ย
ขันเขาเอาไว้มันบ่แน่
เอาครับผม
เสียหลาย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณกี่ทุ่มแล้วเนี่ย จะสองทุ่มแล้วครับ ก็ได้สโลเหลืองมาหรือสโลเขียวก็ไม่รู้นะครับนู่นกำลังมานู่น
สโลอย่างแต่
รถเขียว
สโลเขียวเหรอ
โลเขียวบ่
นู่นครับกำลังมาโทษครับเห็นแต่ไฟ ไฟเห็นแต่ไฟมากำลังตะตะคุ่มตะคุ่มมานู่นไกลๆนู่น
นี่ไงไม่ต้องไม่
เดี๋ยวเฮากะสิ มาเฮ็ดจังไดแล้วเกาะหม่องไดแล้วบัดเนี่ยมันเนี่ยครับจมเบิดเลย
นี่เกาะข้างหน้ามันต้อง มันต้องเกาะนี่
ตอนนี้คือ
อันนี้พาหนามันมัน
มิด
นี่ไง
จะดึง
แท็กเลยครับตอนนี้
มันมันต้องเกาะมันต้องเกาะคานตัวนี้ให้มันเกาะไปเองคานหนาเอาดึง
นี่ครับแต่ว่าดึงถอยนาน่าจะบ่ขึ้นนะครับ
ถ้าเขาดึงมันต้องเขาดึงถ้าเขาดึงสลิงเงาเขาดึงตรงเขาขวาหมองสลักข้าง
พี่น้อง นี่ครับดึงถอยน่าจะบ่ขึ้นนะครับ
แต่ว่าเขาดึงไล่ข้างเขาขวามันบิด
บ่แต่ว่ามันมันมันมีคานโตขวางอยู่นี่เขาดึงเขาเกาะใน
นี่ครับเสียเต้ยว่าตั้งแต่ซื้อมานี่นี่แหละครับเทื่อแรก
เขาเกาะหูสลักก็ได้
เทื่อแรกที่จมนะครับ
ที่จริงอ่ะที่จริงเราแต่มีพานหนา
ครั้งแรกเลย
มันถึงมีหมองเกาะ
เนี่ย
เพื่อครับสโลสโลเขียวกำลังมาครับน่าจะเป็น
ที่ว่า ใส่หูนี่ก็ได้
อืมเอาสูบสลักสูบใส่
เพราะว่าเขาดึง
โคเบโคหรือเปล่าหรือไม่โคก็โคบสึ
ให้ เนี่ย
เรียงอยู่แล้วคุณเขาดึงอยู่คุณ
เนี่ย
มันก็
ไม่แน่ใจเนาะเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาหอดจังจังว่าเมืองกันเนาะ
ว่าสลัก
ดูครับกำลัง ไต่เข้ามาครับประมาณจัก
นี่มันสินะ
ห้าร้อยเมตรนี่แหละครับ
ถาวรบ่รถ
มาฮอดแล้วครับผมโอ้คือจะมาฮอดใช้เวลาโดนเติบนะครับ นี่ครับว่างปลามาน้ำทางเลย
มาก แรง
โอ้พี่แห้งแท้
สองร้อย
ต้นไม้ต้นน้อยๆล่มเต็มเลยโคเบโคนะครับผม
สองร้อยครับ เอส เค สองร้อย
โอ้ตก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 ทางพี่ แท็กจิตตกกันได้ทางพี่ไหม
เรียบร้อยแล้ว หอด แข่งเครื่องครับไก่แข่งเครื่องเลยครับ
นี่ครับมาซอย
ซอยบนหมูตลาด
มาซอยตัวแรงครับ
ตัวแรกของเสียเตย
ต้องถึงมือสโลนะครับสโลฟ้า
ไอ้เอามืองัดงัด มาเนี่ยเอาหน้าผมไม่ได้บอก
โอ้โห
มือเลยครับ
มิดมือเลยอ่ะ ตาก็แข็งอยู่ครับ
แต่ว่าแข็งอยู่ถือว่าแข็งนะครับเนาะ
ไอ้เครื่องนี้ละ
นี่ครับ ก็ในซ้ำนี่ครับ ถือว่าแข็งถือว่าแข็ง ความคนว่ามันจะดูดที่นี่ครับ
นะครับเดี๋ยวเช็ค
น้ำใส่
เช็คความลึกของพื้นดินก่อน
เอ้ย
อ้าวเดี๋ยวครับเดี๋ยวถ่ายเพิ่นคุยกันจักหน่อยกันนะครับเนาะเดี๋ยวจังมาชมกันว่า เพิ่นสิดึงแบบใดเนาะ เอาครับผมเดี๋ยวกำลังลูบขี้โคลนออก ดูดูสภาพ มิดเลยครับ
ประมาณ
เอาเขาจะทำยังไงครับเดี๋ยวมาคอยติดตามรับชมกันนะครับผม
ถ้าเขาบอกถึงตอนแรกเราก็ควรบอกอยู่ เป็นไปได้ กินยาว
ยังไง
วันมันมันมันบอกเลย
เอาครับเดี๋ยวลูบขี้โคลนออกสักหน่อย
หาของแล้วครับ ผมก็หาของ ของของสลิงนะครับ
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ
วัยรุ่นพันล้านเสียเต้ยเกมครับ
นี่ครับกำลังอันไล่น้ำออก โกเบ เอส เค สองร้อยนะครับผม หืม
ยังก็มาคำแต่ไป
ไอ้
ฮะ
ยกมือออกจากปียักปียัก
ก็มาคำแต่
ฮะ
บาทได้นี่
จักน้ำเพิ่นแล้ว เพิ่นพาเฮ็ดคอนเทนต์คำเนาะ
เสียเต้ยก็เตรียมคำหาได้วะ
ไปเบิกไม่ได้ใช้มามือนี่
โอ้ขุดแห่งแห่งขุดมันเป็นหลุมแบบนี้
โฆษณาผมว่า โอเบโก้ เอส เค สองร้อย ไว วัยรุ่นพันล้านรถตีดินครับ
ไอ้ ไอ้ บ้านกันเทเนี่ย บ้านกันเทเอาน้ำออก ข้างล่างมันไม่มีน้ำแล้ว
นี่ครับเรื่องของเรื่องมันตกหลุมนะครับ หลุมที่เพิ่นสูบน้ำใส่ก็ยังที่ผมบอกนั่นแหละ ป่านนี้นี่เสียเต้ยเพิ่นมามันมืดเนาะมันบ่เห็นเนาะบ่เห็น ไฟมันก็บ่สิบ่แจ้งไปได้แหละเพิ่นขี่พาเลยนะครับ มันก็เลยไปบ่ได้เนาะ ก็สภาพจังที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ภาพอาจจะบ่ชัดจังใดก็ขอโทษขออภัยนะเพราะว่ามันถ่ายกลางคืนนะ ตอนนี้เป็นเวลาก็สิประมาณสาม สามทุ่มแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะว่าจะขึ้นบ่ผมก็คิดว่ามันน่าจะขึ้นนะเพราะว่า แมคโครตัวใหญ่อยู่เนาะ เอช เค สองร้อย เดี๋ยวนี้กำลังสาน้ำออกจาก รถตีดินอยู่ ก็คือตอนนี้ตอนที่แรกอ่ะมันดิ้นดิ้นแล้วมันมันบ่หมุนนะครับเพราะว่าสายพานมันจมน้ำเพราะมันลึกแห้ง นี่ครับสภาพก็อย่างที่เห็น
วัยรุ่นพันล้าน
ทางนี้บ่มีน้ำแต่ว่าหมองมองที่รถเกี่ยวลงไปอ่ะมันมีน้ำนะครับ
โอ้คุณ น้ำใจ
เอาครับผมเดี๋ยวมาค่อยติดตามรับชมครับว่าเพิ่นจะดึงแบบไหน
กำลังเกาะกำลังเกาะกำลังเกาะตัวเอาเสียเต้ยคามคามดีๆนะ
เอาดีๆนะเสีย เอาดีๆนะเสียโอ้โอ้โอ้
เต้ย โอ้
อย่าเอาอยู่อย่าเอาอยู่
ยังอยู่อ่ะ
เออ เอาครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะขึ้นไหม
ตอนแรกว่าจะบ่เอาขึ้นได้พี่น้องเพราะว่าน้ำมันท่วมเครื่อง ต้องอ่าง ก็เลยต้องเอาขึ้นครับ ตอนแรกว่าจะเอาขึ้นยังบ่เศร้าครับ นะ
เอาครับเปิดไฟแล้ว
เปิดไฟแล้วเปิดไฟแล้ว
เบิ่งรอนะน้ำพุ่งอ่ะ น้ำท่วมสายพานครับ
น้ำน้ำน้ำ น้ำน้ำ
ลองมึงครับขึ้นปะ
โอ้โหครับ
แขกบ่เห็นเลยอ่ะ เห็นแต่ปักเท่า
แข็งนิดนึงแข็ง
เอาลองมึงครับผม
เอาแล้ว ก็ ไป
โอ้ ไปแล้วครับไปแล้ว
แล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ ทางโคตรสุดครับ
โอ้ยเป็นโคตรตกแล้วทางคุณอ่ะ
โคตรตกแล้วโคตรตกแล้ว
เพ่เพ่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้โห งานเข่าแล้ว โอ้ทางสุดครับ ออกไปได้ไหมเนี่ย
ทางเลย ไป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 
โอ้
ไปไป
โอ้โห
ครับครับ ขนาดเป็นทางเลยครับ
ดีนะเห็นก่อน โอ้งานเข่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเต้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเต้ย เต้ยอย่าเฝ้าดิน โอ้ย รถขุดกับพ่อรถขุดไปนะครับพี่น้องเอ้ย
โก้ไปก่อนครับไปโก้ไปก่อน เอาเกินได้แล้วใครได้ไหมครับ เกินได้แล้วไปโก้ตกทางอันนี้
โมเดตกทางแล้วครับเนี่ยมันสุดครับติดขาด โอ้โห เอ เค สองร้อยน้ำหนักตัวประมาณยี่สิบตันอ่ะ อย่าเพิ่งเอาไปอย่าเพิ่งเอาไป โอ้โหมึงเนี่ยครับไม่โค้เขามาเนี่ยดิดขาดลงเลยอ่ะ ขาดนี้มันเป็นหนองนะครับเนี่ย ทั้งขาเป็นหนองเป็นหนองน้ำ เอาลองมึงครับไปเนี่ยจะขึ้นบ่
อีกอีก ว่า
รุ่นซอยเพื่อนครับผม ขอให้ลุล่วงไปด้วยดี
ได้
ไปไป ไปไปโอ้หนักเติมนะครับรถเกี่ยวรถตีดินก็ได้
ดีดีนะตัวนะ
เฮ็ดให้รถไปโก้สุดได้อะ ไปไป โอ้ขึ้นแล้ว โอ้ โอเคไป ไปไปไป
เอาว่าครับว่า
ออกขวาไปเลยเต้ยออกขวาไปเลย ขึ้นไปเลย โอ้เมโคกับพ่อเมโคครับมึงเนี่ย มึงสภาพ
ว่าทางมันดูก็ครับเนาะ การโง่โลกไหม
ป๊อดไอ แอดมันเละได้ขนาดนี้เลยเหรอ บอนี่ไหมผมไม่ค่อยยืนเนี่ยมาแข็งๆนี่ไหม
ครับสภาพโอ้แต่ว่าพอเห็นเนาะพี่น้องเนาะครับ
โอ้รถมันหนักเนาะ
รูปไหม
ไปแล้วครับพูน
ไปแล้วครับ
ริบริ้วริบริ้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้เรามาเกียร์ ง่ายกว่า
โหเรามาไม่ได้แล้วเนี่ยนะมันลมหัก
อ่ะเกินแล้วครับเกินแล้วไปแล้ว
มึงครับผมสภาพ โอ้โห น้องช้าหน่อยเลยตัวนี้
กินปลาหน่อยแล้ว
ตายแล้วผู้กล้าขึ้นรถเกี่ยวเรียบเรียบร้อยเลย
ได้ซะได้ซะได้ซะเลิกก็เก้าอีกไอ้เจ้า โอ้โหเรียบร้อยครับผม ถือว่า ไม่มีอะไร ผิดพลาดนะครับ ที่วางแผนไว้ก็ทีเดียวก็จบนะครับ แต่ว่านิดเดียวครับผม นิดเดียวครับเมื่อกี้นี่เกิดไมโครลงครับ ถ้าไมโครตกข้างนี่บอกงานเข่าเลยครับนี่เนี่ยมันเป็นหนองนะครับเป็นหนองน้ำนี่ครับ หมอมันสุดสุดลงประมาณเมตรหนึ่งครับ แต่เพราะว่ารถไมโครมันตัวใหญ่เนาะ
ทำลายไปแล้วครับไป เรสซิ่งภารกิจนะครับเนาะ
อ่ะโอเคครับผมเสร็จสิ้นภารกิจกู้รถ ตีดินวัยรุ่นพันล้านนะครับนี่ครับสภาพอย่างที่เห็น